ครับสวัสดีครับเพื่อนๆชาว ยูทูป <laughs> มื้อนี้มาเก็บผักหนามครับมื้อนี้
โย่ เจ้าลงยูทูบดิพี่
กับน้อง <laughs> กับน้องกับน้องสาวเลยโอ้น้องชายน้องชายเก็บผักหนาม
โอ้ ยลงยูทูบไปดิไม่หาย
นี่ครับบรรยากาศนี่โรงงานครับ ฟ้าครึมๆครับบรรยากาศหาโมงแลงฝนกำลังสิตก นี่ครับต้นผักหนามข้างโรงงานนี่ นี่โรงงานครับ
ต้องถึงผู้เนี่ย
ป่าผักหนามก็อยู่ข้างโรงงานนะครับ บ่ต้องไปขึ้นภูยากครับฝุ่นครับเรื่องภู เดี๋ยวเราจะพาเบิ่งยอดผักหนาม น้องบ่เคยเห็น นี่ครับก็เป็นประมาณนี้เนาะ นี่ครับต้นผักหนามต้นแบบนี้ครับต้นมันสิมีหนาม เบิ่งว่ามันเอ๊ะอุ้ยห่าขว น้องกำลังเอาอยู่
แพงเด้อนี่แพงเด้อ
เขาบ่เก็บบ่ทันบ่เนื้อมอด
เพียงนี่ครับ
เขียวเบิดแล้วแหม
เดี๋ยวว่าท่านเลือกเขาจะออกเก็บก่อน
แม่นแม่นมันมันเขียวหมด
เออมัน
มันบ่มีไผเก็บ
มันแก่เลยดิ
แม่นพ่อใหญ่นั่นเลาก็บ่เก็บเด้พ่อใหญ่นั่นเลามาเก็บแต่อยู่รอนี่เด้
เนี่ย
เออ นี่ครับยอดมัน
เราก็เลี้ยมเอาเพราะเราได้กินซื้อนั่น ฟังนั่นแก่เบิดแล้ว
โอ้งามเลยตอนนี้พอดีกินครับนี่อ่อนๆนี่ลวกกิน เอาไปอ่อมใส่ไก่ก็ได้ครับ เข้าท่าปานเรือ ไปลวกจักสองน้ำครับ เข้าท่าเด้ โอ้เป็นเงาวะ บรรยากาศยามแลงครับฝนตกปรอยๆนี่ครับได้หลายได้หลายแล้ว วางหาหาขีดนี่แหละ เพียงนี่ครับ อยู่ในมาร์ทนี่ขาย ประมาณจักสามขีดมั้งขายหมื่นวอนหมื่นสี่วอน
ไอ้มัน
ห้าหมื่นปลาบ่ยัง
ไม่เอา บอกว่า
ไหน
ไม่แกกันดิ
บ่
ไม่แกหรอก
มึงมีอยู่เพียงคุณ
เขียวมันแก่เบิดแล้ว
แก้วแล้วต้นต้นนั่นดิ ต้นนั้นฟังทางอันนั้นเป็นไง
ฮะ
ฟังทางอันนั้นไหมอันนั้นมองรถจอดไหม
เบิ่งเนี่ยจนใบเขียวเบิด
โอ้ เนี่ยพอได้เล่มครับพี่น้องจังไว้
โอ้
โอ้
ขึ้นโอ้ บ่มาเก็บ ข้าวเดียวนึง แก่ไว้แท้
โอ้ รอบหน้ามาเก็บพอดีซุ่มหนึ่งซุ่มหนึ่งกำลังปรุงเลย นี่พี่น้อง
โอ้เสียดายเด้ มันต้องสองมือมาเก็บได้เลยนี่
กินบ่ทันเดี๋ยว
เออมันขึ้นไวอีหลีว่ะ
ใครอยากกินมาเด้อ เก็บให้
อืม เอิ้นมาโลดพี่น้องหลายๆ
แก่แล้ว
เออ
เอาพี่ เครื่องโลแล้วทุ่ง ทุ่งเครื่องโลแล้ว นี่ไอ้ไส้ไทยอุดรครับ
เสียดายเด้
นี่น้องนี่ผู้เบาผู้เบาน้องบัว สดบ่สด สดบ่สด
โอ้ โอ้ อยากอายกล้องเลย
ขึ้นสูง
ไอ้จ่อยได้ไรไป
เรียกโมจูนเรียกโมเอา
ไอ้มันอยู่ข้างข้างเขาไหม
ปีนรวดเขาว่าแบบ
โอ้ ยบอกพี่มันปีนไงเนาะ
อีดินเดี๋ยว
โอ้เสียดายครับเสียมันหรอ
นี่ครับบรรยากาศ ยามมื้อแลง ข้างโรงงานเมื่อหาเก็บผัก ไปลวกไปกินนะครับ นี่เป็นโรงงานนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆโรงงาน ฟ้าครึมๆนะครับฝนกำลัง ตกปล่อยๆตกแล้วครับรอบนึง
เลย
เก็บผักหนาม หากินแบบเศรษฐกิจพอเพียงครับหากินแบบ
จงกันไปซื้อเหล้าจงกันไปซื้อเหล้าด้วย
บ้านๆโอ้ย จงเงินไปซื้อเหล้าซั่นว่ามา จงเงินเงินเอาไว้ซื้อเหล้า
หมด
ค่ากระพงกับข้าว <laughs> ไปซื้อเหล้า
เดี๋ยวเนี้ยมันแมนนะ
ผู้ใดกินก็มาเด้อครับเดี๋ยวเก็บให้หลายครับ แม่นหมดครับนี่ข้างๆข้างๆนี่ครับแม่นหมดเลยนี่ นี่
อะไรแบบ
ตรงนี้ก็แม่นครับนี่ แล้วก็เป็นทางหลังก็แม่นครับพู้นทางหลังเราก็อ้อมอ้อมๆโรงงานนี่แม่นหมดเลยครับ
ออกโรงงานเขาอ่ะ
อ้อมโรงงานเขา
หน่อยได้หน่อยคือแบบนี้จริง
โอ้ยแซ่บนี่อ่อนๆนี่ลวกกินนี่ครับ
ถ้าทำมันอวบๆอ่ะ มัน
เอาจุน
ดีเลย
ไอ้เขาก็ขำคุณวะ
อ๋อมัน
อ๋อ
มันตรงนี้บ่
มันเลยอวบ
ฮะ
เออ มันเลยอวบไปแล้วตอนนี้
เดี๋ยวพาหมุนไปเบิ่ง
พี่ไอ้จ่อย อยู่ในยังไม่น่าชม
เออเอายอดอวบๆมาเพียง
โอ้
เหนียวนะ
เออเออ แม่นหมดครับนี่ครับปลาปลาปลานี่ครับปลาซื้อต้นต้นหน้าผม
เอาไว้
ตรงนี้ครับ ตรงนี้แล้วก็ตรงนั้นครับ
เออ มืองาม
งามค่ะไอ้มัด
แล้วก็ต้นใหญ่ๆอยู่นะครับต้นใหญ่ๆยัง
สีงามงาม
เอาตัว
เออมางามบอก
ให้ให้เอาเขาให้เอากล้อง
นี่ครับต้นนี้ก็แม่นนี่ครับสูงๆนี่
เออว่ามันแก่แล้วนะ
สูงๆแต่อันนี้มันแก่แล้ว
เด็ดเอา เออเอา
โอ้ซุมนี้โอ้อยู่สูงเอาบ่ถึงว่ะ
เอออันนี้ก็เด็ดเอายอดมันหรอจนเด็ดเอายอดมันหรอ
เอาได้ยินติเนี่ย
ซุมนี้นี่สองมือมาเก็บได้นี่พี่
เราหักลิให้มันขึ้นเลย
นี่ ซ้ำนี่เก็บไปโลด
เออเราหักให้มันเหมือน ให้มันเป็นตาไหมเลย
เอาจ่อย
หักทิ่มเลย
ซ้ำนี่เขาเก็บก็ได้
นี่นี่จวน ถ้าใหญ่ก็นี่อวบๆนี่ประมาณจัก เออส่ำนิ้วชี้อ้าย
ครับ
งาม
เขาขาย
คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงส่ำนี้ครับพี่น้อง
เนี่ยหมื่นสี่
ไอ้เขาขายอยู่ในหมาดเขาไม่ได้เก็บแบบนี้เด้อ
อย่าลืมกด ติดตามกด
หมื่นสี่
ฮะเขาขายอยู่ในหมาดเขาเก็บแบบจูแบบนี้บ่
ไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับพี่น้อง
นี่นี่หมื่นสี่ ยาวส่ำนิ้วชี้อ้าย
ขอบคุณครับไปแล้วครับ
อันนี้สั้น